การเดินทางล้วนมีเป้าหมาย ผมสตาร์ทรถเพื่อขับลงใต้ หลบหนีจากเมืองกรุงที่แสนจะวุ่นวาย สู่ธรรมชาติเสรีภาพที่เฉิดฉาย ระหว่างทางอากาศดีดีน่าสูด จอดแวะคาเฟ่เพื่อซื้อกาแฟขึ้นมานั่งดูด พูดออกมาในใจว่า my life very good ไอ้นั่นอะไรข้างหน้ามีคนตั้งด่านให้รถหยุด มีชายฉกรรจ์สองนายโผล่มาจากด่าน เขาบอกผมว่าเฮ้ย ลงมาตรวจเยี่ยวหน่อยเด้คำพูดวาจากิริยากลางกลางเขาบอกผมว่าเฮ้ย ลงมาตรวจเยี่ยวหน่อยเด้ ผมบอกว่าผมไม่ปวด แต่พี่เขาอยากได้เยี่ยวผม ผมบอกว่าผมไม่ปวด แต่พี่เขาอยากได้เยี่ยวผม ผมบอกว่าผมไม่ปวด แต่พี่เขาอยากได้เยี่ยวผม ผมบอกว่าผมไม่ปวด แต่พี่เขาอยากได้เยี่ยวผม สองชายหน้าบึ้ง พี่เขาดูเอาจริงเอาจังทำหน้าทำหมึงถึง ตั้งแต่ผมโตมาจนหมาเลียตูดไม่ถึง ไม่เคยโดนใครบังคับให้ฉี่โหพี่แกโคตรตึง ผมจำใจลงจากรถแบบฝืนฝืนทำอะไรไม่ได้ก็เพราะว่าพี่แกพกปืน ผมฉีกยิ้มแย่ๆแต่ใจที่แท้สะอึกสะอื้น นี่คือความฝันใช่ไหมว่าผมจะได้รีบตื่น พี่เขาชี้ไปข้างทางเดินไปข้างล่างมีป่ากล้วย เขาบอกผมว่าเฮ้ย ลงไปตรวจเยี่ยวหน่อยเด้ใจผมได้แต่คิดให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยด้วย เขาบอกผมว่าเฮ้ย ลงไปตรวจเยี่ยวหน่อยเด้ แล้วจะให้ทำไงดี เขาบอกให้ฉี่ใส่ถ้วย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  ผมว่าแล้วเชียว ใจคนเราช่างพิสดารเหมือนทางที่คดเคี้ยว เรือยังมีอับปางเพราะปลายทางน้ำเชี่ยว ยังมีคนบางคนที่หากินกับเยี่ยว ผมบอกว่าผมไม่ปวด แต่พี่ก็อยากได้เยี่ยวผม แล้วจะให้ทำไงดี เขาบอกให้ฉี่ใส่ถ้วย ผมบอกว่าผมไม่ปวด แต่พี่ก็อยากได้เยี่ยวผม แล้วจะให้ทำไงดี เขาบอกให้ฉี่ใส่ถ้วย